สวัสดีครับ สวัสดียามสายนะครับ ระหว่างที่กำลังเติมพลังงานนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปชมหน้างานที่จะทำวันนี้นะครับ หน้างานอยู่ตรงนี้นะครับ อยู่ที่ประมาณห้าไร่กว่านะครับ เดี๋ยวผมจะพาไป ชมที่จะทำงานนะครับ ที่จะทำงานคือที่ตรงนี้ ยังไม่ได้เก็บงานเรียบร้อยนะครับ จะไปเก็บฝั่งนู้นก่อนนะครับ หน้างานตรงนี้นะครับ หน้ากว้างของ พื้นที่นะครับ อยู่ที่ประมาณ สี่สิบเมตรนะครับ ความยาวก็อยู่ที่ประมาณ นะครับ ประมาณ สองร้อยกว่าเมตรนะครับ เดี๋ยวผมจะไปให้ดูที่ที่ที่จะทำนะครับสำหรับวันนี้นะครับ ไปชมกันเลยนะครับ พื้นที่ตรงนี้อยู่ที่บ้านโนนสบายนะครับตำบลขอนแตกอำเภอสังขะจังหวัดสุรินทร์นะครับ ท่านที่อยากจะมาชมนะครับ อยากจะมา ศึกษาดู ก็ มาชมได้นะครับ อยู่ที่บ้านโนนสบายตำบลขอนแตก อำเภอสังขะจังหวัดสุรินทร์นะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูฝั่งโน้นนะครับ สำหรับ พื้นที่ เป็นพื้นที่ สี่เหลี่ยมพื้นผ้านะครับ อาจจะ จัด location อาจจะยาก หน่อยนะครับ เพราะว่าเป็นพื้นที่ที่ยาวนะครับ พื้นที่ที่ยาวแล้วก็ เจ้าของให้ ผมได้ออกแบบให้ เอ่อออกไอเดียเองนะครับ ผมก็เลย จัดให้นะครับ นี่ฝั่งนี้นะครับ ที่บางส่วนผมได้เก็บงานไปแล้วนะครับสำหรับเกาะตรงกลางนะครับ เกาะตรงกลางได้เก็บงานไปแล้วนะครับ ไอ้นี้ที่ตรงนี้นะครับ ผมออกแบบและจินตนาการเองนะครับ ขุด นะครับ ตรงนี้จะเป็นเกาะนะครับ คือจะขุดคลองรอบเลยนะครับ ขุดคลองรอบไปทางโน้นนะครับ ด้านโน้น จะเป็นเกาะแล้วก็จะเป็นที่อยู่อาศัยนะครับ ลูกกระท่อม ฝั่งนู้นก็จะเป็นสระ นะครับ เจ้าของให้ ผมออกไอเดียออกแบบให้ทั้งหมดนะครับ ร่องร่องน้ำก็ลึกประมาณอยู่ที่ สามเมตรห้าสิบนะครับ ตรงจุด เอ่อ เขาเรียกว่าจุดสะดือน้ำก็อยู่ที่ประมาณเกือบสี่เมตรนะครับ ที่เจาะลึกนะครับ เป็นบางจุดนะครับ ไม่เท่ากัน นะครับ ตรงนี้ก็จะมี เอ่อเบิมขึ้นมาหน่อยนะครับ เพื่อให้ที่เป็น ที่ปลาพักอาศัยนะครับ ปลาเล็กปลาใหญ่ก็จะได้อยู่ร่วมกันได้นะครับ ครับนี่ครับที่ เมื่อวานผมได้เก็บงานบางส่วน อย่างตรงนี้นะครับ ที่ผมจะเก็บวันนี้นะครับ จะเก็บงานวันนี้แล้วก็ ช่วงเย็น เดี๋ยวผมจะลงให้ดูอีกรอบหนึ่งนะครับ ว่า เก็บงานไปแล้วจะดู สะอาดตานะครับ นี่ครับที่ ปลูกกระท่อมนะครับ เป็นที่อยู่อาศัยนะครับ จะให้อยู่ตรงนี้นะครับ ให้อยู่ลักษณะแบบว่าให้สระอยู่ ถ้าบ่อนี้น้ำเต็มนะครับ อากาศที่ หน้าหน้าร้อนนะครับ จะพัดมาหาที่อยู่อาศัยนะครับ อากาศก็จะเย็นลงหน่อยนะครับ ฝั่งด้านนู้นนะครับที่ผมทำนะครับ ให้ปลูก ไม้ยืนต้นนะครับ เป็น ไม้ ยางนานะครับประดู่พวกอะไรคือเขาเรียกว่า เป็น <coughs> ไม้ เอ่อไม้ อะไรนะครับ <laughs> โอ้ผมเองก็นึกไม่ออกเหมือนกันเอา นึกเอาเองนะครับ เป็นไม้ที่ นั่นนั่นนะครับ ลักษณะแบบนี้นะครับ ปลูกไปแล้วนะเอาอย่างนี้เลยดีกว่า ง่ายๆดี ให้ท่านนึกเอาเอง <laughs> บางทีพูดพูดไปก็นึกไม่ออกเหมือนกันนะครับ เพราะว่ามัน เอ่อ ไม่ค่อยถนัดไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่นะครับ แค่อยากให้ชม นำเสนอให้ชมนะครับว่าที่ได้ทำไปแล้วนะครับ นี่ครับคือที่ ที่ผมทำไปแล้วนะครับ ออกแบบเองนะครับ ออกไอเดียนะครับ คือจินตนาการขุดเอาเองอะไรหมดนะครับ ก็นึกภาพว่า เหมือนทำของเป็นของตัวเองนะครับ คือว่าใจตัวเองอยากจะทำแบบไหนก็ทำแบบอย่างนั้นเลยคือ นะครับ คือว่า จุดที่ ที่ตัวเองอยากอยู่อ่ะก็คือคือ จะคิดแล้วก็จินตนาการมาเป็นแบบว่าอยากอยู่ในเกาะในอะไรอย่างนี้ก็จะทำเหมือน นะครับ จะมีหลายเบิร์มหลายชั้นนะครับ ดูแล้วก็มีหนึ่งสองสามนะครับ ที่อยู่ก็จะสูง สูงกว่าเพื่อนนะครับ ที่จะปลูกกระท่อมนะครับ ก็เรียนแบบเกาะธรรมชาตินะครับคือ คือความ ที่เรา อยากอยากอยู่แบบไหนเราก็จะคิดไปแบบนั้นนะครับเราก็จะสร้างจินตนาการไปแบบนั้นนะครับแล้วก็ทำตามที่เราคิด ทำตามที่เราจินตนาการ รูปแบบออกมาก็จะได้เหมือนนะครับเหมือนเราได้อยู่ในเกาะจริงๆ <laughs> อยู่ในเกาะ เกาะส่วนตัวนะครับ ที่ตรงนี้แหละครับที่ที่ผมจะเก็บงานวันนี้นะครับ ที่จะเก็บงานวันนี้ ก็รอบบริเวณนี้ไปถึงโน้นนะครับไปถึงโน้นนะครับ ส่วนเกาะตรงกลางก็ผมเก็บงานเรียบร้อย เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เหลือแต่จุดตรงนี้นิดหน่อยนะครับ ก็ทางด้านฝั่งนี้ก็ผมก็ได้เก็บไปเรียบร้อย เหมือนกันนะครับ ตรงนี้ผมได้เก็บเรียบร้อยแล้วนะครับจะดูว่าเป็นดินสีดำที่ ที่ผมเก็บหน้าดินไว้แล้วก็ มาโปะหน้าดินนะครับที่ นะครับด้านนู้นจะเป็น ที่เก็บงานเรียบร้อยแล้วนะครับจะ เรียบไปหมดเลยนะครับทางด้าน เกาะกลางนะครับ ให้ให้ให้ดูช่วงนี้นะครับถ้าเกิดว่าน้ำเต็มปุ๊บ นะครับ ลมจะตีไประหว่าง ทิศตะวันออกเฉียงเหนือนะครับ นี่ครับคือจุดตรงนี้นะครับถ้าน้ำเต็มมันก็จะเต็มโค้งเว้านี้หมดเลยนะครับน้ำ แล้วก็เวลา หน้าหน้าร้อนนะครับลมก็จะตี ตีลักษณะเฉียงไปแบบนี้ครับ คือทิศ นะครับ ตีไปทิศตะวันออกเฉียงเหนือนะครับ นี่ครับ ก็คือให้ลมมันพัดไปลักษณะให้ตีน้ำขึ้น ไปก็อากาศก็จะได้ ไป ปะทะกับ ที่เรา ที่อยู่ของเราที่อยู่อาศัยของเรานะครับก็อากาศก็จะเย็นนะครับ ตามลักษณะ ลมนะครับ น้ำวันนี้ก็ได้ขึ้นมาเยอะอีกแล้วนะครับ น้ำนะครับ สีฟ้า มรกตเลยครับ สีฟ้าสวยนะครับ ใสเขียว ทั้งเขียวทั้ง <laughs> ฟ้านะครับ ไม่รู้ <laughs> นะครับ ชมเลยครับนี่ โอ้ เมื่อวานยังยังยังออกน้อยกว่านี้วันนี้ขึ้นเยอะเลยครับ นะครับ ให้ท่าน ได้ชมนะครับ ฝั่งนี้ก็เก็บงานไปแล้วนะครับนี่ ในเกาะนี้นะครับ ถ้าจะมีต้นมงต้นไม้ไปนะครับ คือจะ สวยงามอารามตามากเลยนะครับ ดูแล้ว คือได้เท่ากับไป เที่ยวเกาะที่แห่งใดแห่งหนึ่งที่ว่า <laughs> เป็นอะไรที่สุดยอดมากๆนะครับ <laughs> นะครับ นี่คือเป็นการเป็นเกาะส่วนตัวนะครับ ก็จุดตรงนี้น่าจะเป็นจุดแรกนะครับที่ ที่ได้ทำนะครับ location แบบนี้นะครับ สี่เหลี่ยมพื้นผ้าอาจจะ ได้ประมาณนี้นะครับ เพราะว่าที่หน้ามันแคบนะครับ อาจจะ location อาจจะทำยากนะครับ คือตำแหน่งที่เราจะตั้งจุดตรงนั้นจุดตรงนี้ เพราะว่ามันเป็นที่หน้าแคบนะครับ มันเป็น ยาวนะครับ ความยาวมัน ยาวกว่านะครับ แต่ หน้าแคบมันเล็กมันเล็กก็เลยอาจจะได้ขนาดนี้แหละครับ ถ้าเป็นที่กว้างนะครับ อาจจะเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสก็อาจจะ เเราวางตำแหน่งวาง แบบได้ได้สวยกว่านี้นะครับ นี่ก็ถือว่าสวยแล้วนะครับ ถือว่าดีนะครับ ถือว่าดีว่าสวยแล้วครับ ก็โอเคครับสำหรับวันนี้เที่ยงนี้เดี๋ยวขออนุญาต ทำงานก่อนนะครับ สำหรับ เที่ยงนี้ก็ สวัสดีครับ